สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เลขาเพื่อไทย ยัน ญัตติซักฟอกไม่เถื่อน เพราะมีฉบับเดียว ชี้ เรื่องนี้ควรจบที่สภา ไม่ต้องยื่นปปช.ย้ำอยากได้วันถลกรัฐมนตรี 5 วัน ไม่รวมลงมติ ระบุจะเน้นเนื้อไม่เน้นน้ำ มั่นใจ เชือดครั้งนี้ทำรัฐบาลสะเทือนได้แน่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน นายประเสริฐจันทรรวงทอง สส.นครราชสีมา เลขาธิการพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์กรณีญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านที่ยื่นนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรว่าถูกต้องหรือไม่ ว่าถูกต้องเพราะญัตตินี้มีฉบับเดียวไม่ได้มี2ฉบับและที่สำคัญคือนายชวนได้บรรจุญัตตินี้เป็นวาระเร่งด่วนแล้ว เหลือเพียงแค่จะนัดประชุมวิป3ฝ่ายว่าจะอภิปรายวันใดเท่านั้น อย่างไรก็ตามขอยืนยันว่าเป็นญัตติที่ถูกต้อง ซึ่งพรรคร่วมฝ่ายค้านได้ลงชื่อครบทุกพรรคเพื่อยืนยันความถูกต้องของญัตติหมดแล้ว เซ็นชื่อไปอีกครั้งแล้ว โดยไม่มีใครเห็นแย้งกับญัตติที่ยื่นไปฉะนั้นไม่ต้องสงสัยญัตตินี้ถูกต้องแน่นอน เมื่อถามถึงการเตรียมความพร้อมในการอภิปรายพรรคเพื่อไทยเตรียมขุนพลไว้กี่คน นายประเสริฐกล่าวว่าตอนนี้มี 15 คน แต่อาจจะมีเพิ่มเพราะมีพี่น้องประชาชนส่งข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ทางไปรษณีย์และต้องนำมาดูว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไร ซึ่งอาจต้องมีคนอภิปรายเพิ่มประมาณ 2-3 คน ส่วนเบื้องต้นตนอยากได้เวลาอภิปรายจำนวน 5 วัน โดยเป็นช่วงวันที่ 18 ถึง 22 กรกฎาคม และลงมติในวันที่ 23 กรกฎาคม เพราะมีเนื้อหาพอสมควร รับรองว่าไม่เอาแต่น้ำ เราเอาแต่เนื้อ เราพยายามบริหารเวลาให้กระชับที่สุดอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง เมื่อถามว่ามั่นใจหรือไม่ว่าการอภิปรายในครั้งนี้จะเป็นไปตามยุทธการเด็ดหัว สอยนั่งร้านที่ฝ่ายค้านตั้งไว้นายประเสริฐกล่าวว่าเรามีความมั่นใจว่าครั้งนี้จะทำให้รัฐบาลสั่นสะเทือนได้ เพราะเมื่อดูจากข้อมูลแล้วมีหลายเรื่องหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพุ่งตรงไปที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งเป็นเรื่องที่สามารถยื่นปปช.เพื่อเอาผิดได้ โดยหลังจากอภิปรายจบจะมีการยื่นปปช.ต่อ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
ฝากกดติดตามช่องใหม่ Insight News ได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ